ตายายเอ้ยตาจันตาซียายมีเอ้ยนี่นี่นี่ นี่เด้อครับเด้อนี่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  ครับขอให้ออกขอให้ออก ครับ รวยรวยครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ อาจารย์ยาสวัสดีครับอาจารย์ยา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
งวดที่แล้วเห็นบอเลขข้างหลังอาจารย์ยา
เห็นอยู่ครับ
27
27 27 27ยังไงกับจานยาเข่าคือเก่าครับ
27 งวดที่แล้วอาจารย์ยาให้ 27เดี๋ยวงวดนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาตามความฝันของอาจารย์ยากันว่า
ครับ ครับ
สิฝันว่าจังใดแล้วก็สิได้เลขตัวใด
ครับ
มาฝาก FC อยู่ที่ศาลตาจันตาเซยายมีหลักกิโลไฮโชของเฮานะครับมื้อนี้ผมทางช่อง
ครับ
YouTube Khon Surin TV ก็ได้มาตามให้แล้วเด้อสำหรับ FC ที่รอชมกันอยู่ทั้ง ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ครับ ว่างวดนี้อาจารย์สิฝันว่าจะได้เลยสิเปิดเผยเลขตัวใดให้กับเฮาคืองวดประจำวันที่ท่านอาจารย์ยา
ครับ ที่2
ที่2เดือน
พฤษภาคม
พฤษภาคมนะครับโอ้ยพอจะบอกปุ๊บเบิ่งพี่น้องลมเย็นมากแบบโอ้ยสดชื่นนะครับ
ครับ ลมเย็นด้วย
เบิ่งบ่เชื่อผมพูดเบิ่งเต็นท์พูดพัดวือว่าปึ๊บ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 
<laughs>
ลมเย็นแห้งเนาะ
ปรับลมมาเลยเนาะ
มาแล้วมาแล้วลมมาแล้วครับ
ครับ
ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีงามเลยแหละมื้อนี้
ครับ
เอาเดี๋ยวสิให้อาจารย์ยาเล่าความฝันให้ฟังนะครับ
ครับ เรื่องความฝันนะครับ
ชม ครับ
ว่าแต่ทางแรงนอนกลางเว้นแสกๆเลยครับเด้อ
ครับ
กลางเว้นแสกๆมาแต่งัวคุ้ยเมื่อยๆเนาะนอนว่าพักผ่อนก่อนมื้อนี้นอนก่อน
ครับ
ว่าแต่บัดนี้ฝัน ว่าแต่ยายมีสิลงไปไส เนาะ
ครับ
ว่าโอ้เท่ายายเห็นหยังเนาะลุกเห็นหยังตรงนี้ เพิ่นลุกเนาะเพิ่นก็เก็บตาหมากตานั่นใส่
ครับ
ผู้หยังใส่เนาะถุงยางยัดใส่กระตาหมาก
อืม
บัดนี้ลงมามัน สิลงมามันก็กลับคืนบ่เอาแพร่บัดนี้พาดบาลงมาก็ตาหมากก็ นี่ใส่มองนี่นะครับมองศอก
ครับ
ลงมาบัดนี้ ก็ว่ายายสิไปใส่ดอกนี่
อืม
บัดนี้ยางเพิ่นยางมาหาผมเนาะมาหาผมว่า อยู่อันนี้เด้อโกนเพิ่นว่าอยู่อันนี้เด้อโกนเด้อ คนเจ้าอยู่อันนี้เด้อเพิ่นว่า
อืม
อยู่เอ้ยเย้ยอยู่เล็กอยู่เล็ก
อืม
เล็กโอ้ย ว่า579เพิ่นว่า579กับ16 ครับเพิ่นบอก
อืม
จังซี่ บอกซ้ำนี้เอง3ตัว
579กับ 16เป็น
ครับ
ตายายบ่มาบอก
ยายมี
ยายมี่อ๋อ
ครับ
ยายมี่มาบอกนะครับผู้ชม
บอก ครับ
579กับ16
ครับ
โอ้บอกเป็นตัวเลขเลยบ่อาจารย์ยา
บอกตัวเลขเลย
โอ้
แสกๆเลยได้นี่จังซี่แล้วนี่
ฝันกลางเว้นเลย
กลางเว้นจังซี่แหละ ครับฮ้อนๆจังซี่แหละ
อืม
ว่าหู ตายายบอกเลขตัวนี้ตื่นขึ้นมาตายายบอกเลขตัวนี้จำไว้เลย
อืม อืม
ติดตาเลยนี่บอกเป็นยางลงมามองบันไดนะ มันก็ยางฟังทางนี้
อืม ยังฟังไม่ตกบ่อาจารย์ยา
บ่นี่ทางเวนออกยางทางเวนออกลงมา
ถ้าเป็นออก อ๋อ
จับกลมๆเนาะคนเฒ่าเนาะ
ครับ
กลมให้กลมๆจังซี่ดิ
เฮ็ดกองจ้องกองจ้อง
จ้องๆนั่นแหละเนาะ
อืม
แพร่ก็พาดปลาสีเขียว
ครับ
ว่าแพร่นั่นคือของ ตาซีนะ
อืม
เพิ่นเอาของตาซีมาพาดลงมา
อืม
ผ้าถุงใส่ผ้าถุง
อืม
ใส่ผ้าถุงลงมา แล้วก็เสื้อแขนสั้น
อืม
เสื้อขาวๆมีดอกไม้แหละ มีดอกไม้ ว่าไปใส่โอ้มาบอกเลขผมก็
อืม
อุ้ย ยายมีบอกเลขคือบอกกลางเว้นเรื่องวันนี้ผมตื่นขึ้นมาเนาะ
อืม
จำไว้เลยบ่หารบอกเมียเลย
อืม
ว่ายายมี มาหา
อืม
ฝันหอดยายมีมาหาแต่บ่หารบอกเมียว่าให้เลข
อืม อ๋อ
<laughs> บ่หาร
เออ
บัดนี้บังเอิญรอยซับมาตอนจังซี่แหละนี่รอยซับมา
เออ
โอ้ยบ่ได้ที่บัดนี้ให้รอยซับไปเลย
เลยให้ไปเลย
ให้ไปเลย
อืม คือเลขสามให้สามตัวไปเลยบ่
ให้สามตัวไปเลยก็16ไปเลยพี่ทั้งหมดนี่แหละนี่ชุดนี่แหละ
หนึ่ง ครับ
เป็นเลขผมมักนำ นี่แหละ ว่าโอ้ยดีแล้วดีแล้วคนนี้
อืม
ขนาด อยู่อันนั้นเด้
อืม
ว่าเลขนี่มันจังไดต้องมาแหละตัวนี้แหละเลขงวดนี้
ครับ
ไอ้หลีฟันได้
อืม
พอดีเลย ยายมีให้พอดีเลยวันนี้อุ้ยได้เลขแล้ว
ครับ
หาก็บ่มีบัดนี้
อืม
เมื่อวานผู้ใหญ่ได้797ทางนี้หา
797
79บ่มี
เออ
ครับ หาบ่มี
ครับ
ครับ
ยังไงอาจารย์ยามาโชว์ตัวเลขเบิ่งที่บอก
นี่
นี่เด้อครับเลขของเลขอาจารย์ยาก็มีเลข
ครับนี่
อ่ะ
ครับ
2 7
นี่เลขผมชอบครับตัวนี้เลขผมชอบ729 นี่ยายมีให้ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้
729 ครับ อืม
ครับนี่ด้วย
ครับ
579กับ16นะครับ
579กับ16
ครับนี่เลขผมชอบตัวนี้
อืม
เลขผมชอบ นะครับ งวดนี้
579กับ 16
ครับ ครับ
นะครับคุณผู้ชม หายแล้วก็มีตัวใดอีกเนี่ยอาจารย์ยาเอาบอกให้เบิดสุโต้แน่
729 579
ครับ
50
ครับ
09 กัน 16
กัน 16
ครับ ครับ
อ่ะนี่นะครับคือเลขอาจารย์ย่านะครับ
ครับ
สำหรับเลขหลักกิโลที่งวดนี้อาจารย์ย่ามักตัวใดเนี่ยในหลักกิโลไปยางไปพาผมยางไปเบิ่งก่อนนะครับ เพราะว่ามื้อนี้มีอันนั้นมานะนี่พวกมาอ่ะนี่นะครับคุณผู้ชม16ก็งามเลยอาจารย์ยา16แล้วก็ 5
ตานี้บ่ ครับ อันนี้ก็งามตรงยายมีบอกเนาะ
ครับ
แต่ผมมักตัวนี้ นี่มักตัวนี้ มัก50
ครับ
ครับ
มัก 50
มัก 50
อ๋อแล้ว
ตัวนี้บ่ตัวนี้บ่มาตัวนี้บ่
79เนาะอาจารย์ยา
779ผมมาคือตัวนี้บ่มานี่
เนาะนี่นะครับให้ FC ได้เบิ่ง FC มักตัวใดก็เอาไปเสี่ยงเอาไปสืบเอาไปลองเบิ่งเนาะอาจารย์ยาเนาะ
ครับ
อ่ะสำหรับงวดนี้อ่ะสำหรับงวดนี้กะฝาก
นี่ครับ
อ่ะอาจารย์ยางวดนี้ก็ซื้อเอาเด้อ
ครับ นี่ครับนี่ซื้อเอาได้ครับพี่น้องครับ
นี่นะครับ ครับ
เลขฝันใดครับบอกกังเวนแสกๆครับตัวนี้ ครับยายมี่บอกครับ เป็นแนวทางนะครับ พี่น้อง
ครับ
เป็นแนวทาง
อ่ะขอบคุณอาจารย์ย่าครับผมสำหรับงวดนี้นะครับ
นะครับ ครับ
งวดประจำวันที่2เดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมเลขก็ให้
ครับ ครับ
FC เอาไปเสี่ยงเบิงเนาะ
ครับเสียงเบิ่งก่อน
ครับ ครับอ่ะขอบคุณอาจารย์ย่าครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ